เฮามาเบิ่งผลงานที่เฮาตกได้นะครับเนาะ เอ้ยปลาหมอตะกรับใส่ฝ่ามือนี่นะ มื้อนี้มีแต่ปลาหมอตะกรับนะ ตัวใหญ่ๆเลย ส่ำฝ่ามือเลยครับ อันแหละ โดนยังวะ น่าได้แล้ว <laughs> โลโลโล้
โอ นี่ตัวใหญ่เนาะ
มาแล้วครับผม ปลาฉลาด หรือว่าปลาตองบ้านเฮาเนาะ มัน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 
แต่ก็ยัดแต่
ได้เป็นปลาหมอตะกรับแล้วครับผมเนี่ย เออใส่สวยๆเลยเนาะ <laughs> ขี่กระเดือนครับ โอ้ทางผีเป็นไงครับ ตอดยังคักเลยมัน ตึ๊ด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 เออ บ่อยู่ มื้อนี้บ่เห็นปลากดเนาะได้แต่ปลากดเอ้ยได้แต่ปลาอันนี้ครับผม ปลาหมอช้างเหยียบหรือว่าปลาตะกรับ ถือบ่บ่นะเยอะแล้วครับมาแล้ว
ตึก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 
ถืออยู่บ่ปลายัง
ตึก ตึก
เออปลาตะโกก ไอ้โกกไอ้โกก โอ้นะสุดยอดมากเลยตะโกกตกไงครับน่า
ไม่อยากเจ็บเนาะ ตาผมได้
เป็นไงบ้างครับนะได้ปลาอะไรครับ
มาจากกระสายน้ำเลย
เอ้ย ตะกับ หมอช้างเหยียบหรือว่าตะกับนะครับนะเอ้ยคนหมาน หมานครับผมโอ้ยหมอตะกับอีกแล้ว โอ้ยตัวอ้วนเลยตัวนี้ตัวใหญ่เลย ครับผมมาอีกตัวละ หมอตะกับหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบเลยเนาะ ซ้ำฟ้ามือเลยกับซ้ำฟ้ามือเลย ใส่สวยเลย มันมันมัน มาแล้วครับผมนี่ เนาะ ปลาตะเพียนขาวครับ ใส่สวยๆเลย มันจะตะเพียนแล้วครับผมนี่ ตะเพียนขาวเนาะ มันมันมัน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง พร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องพร้อมขับเคลื่อนให้จังหวัดเพชรบุรีได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้านอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสานต่อทุก
ว่าบ่ถึกปลาเนาะจะถึกตอนไหนครับผมนี่ นี่มาแล้ว มันมันครับ จะกินตอนไหนหมูปลาหมอตะกับเนาะนี่ วันนี้เข้ามาตกปลาครับผมตอดแล้วเฮ้ย ตกปลาแม่น้ำเพชรบุรี ไม้เก่าไม้เดิม มาซ้ำอีก คันนี้ต่อละ เฮามาเบิ่งผลงานที่เฮาตกได้นะครับเนาะ เอ้ยปลาหมอตะกรับใส่ฝ่ามือนี่นะ มื้อนี้มีแต่ปลาหมอตะกรับนะ ตัวใหญ่ๆเลย ตามฝ่ามือเลยครับ อันนี้แหละ ใส่นิดหน่อยก็มี
ที่ตรง
อาจจะติดอยู่เนาะ
เอาเนื้อมา มันปี
โดนนะ คือบ่โดนนะ
จะตาย
รุดแล้ว ขั้นมันอ่อนนะ
แต่ว่ามีแต่ที่ดิน
แม่นอยู่
มันขี้ดิน
เอ้าคือบ่โดนปลาคือจะโดนอยู่
กินให้หมดเร็วๆเนี่ยอ้วน
เฮ้ยเอาไว้กิน
มันละลาย
ก็ปิดฝาสิ
มันมีปูนเป็นเสือถือมันเสือถือ
เดี๋ยวมันสอด
เออว่าอยู่เนาะ
ไปสอบ
โดนยังวะ น่าได้แล้ว
โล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 
<laughs> โลโลโล้
โอ เนี่ยตัวใหญ่เนาะ
ปลาลาซาดูหมูกว่าเนี่ย
มาแล้วครับผม ปลาฉลาด หรือว่าปลาตองบ้านเฮาเนาะ
ปลาลากา
มัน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 
แล้วก็ยับเปะ แล้วเราก็ยับเปะ
ยาแปะ
ยับเปะ
โอ้จับคอเลยยาแปะ
ยาเปะ
เออยับเปะ
ยาเปะ
อืม
เดี๋ยวพี่เต้นเลย โอ้ยพี่เลยเลย
อ่ะเดี๋ยวเลยทีละประธานบุญเลยดีกันใช่
ทีละประธาน
แล้วสุขกระเป๋า
บุญสุขกระเป๋าป้าเนี่ยที่เต้น ตัวคนช่วยสาว
ปลานี่
เอาที่เพื่อคอยสุขกระเป๋าเนี่ยที่นี่
ก็ป้าอ่าน
ที่พอซาป้าเตะกัน
โอ้โหคุณเดินมาพี่หน่อยใหญ่ ใหญ่ปวดใหญ่ กลัวอะไรครับ
ทำไง
对，
อุ้ยตึงเลย
对，啊，规日继续快快播播的嘛。
อุ้ยขาด
嗯。
ขาดข้ามือเลยคิว
啊，特罗萨乌了吧？特罗萨了，
รถติ
呃，这你把这个特罗萨还，你那里套弄么？
เออปลาดูแล้วปลาดูแล้ว
啊
ปลาดึงที่ไหน
啊，你错吧？这个家你俩是也是来借口。
ได้เป็นปลาหมอตะกับแล้วครับผมเนี่ย เออใส่สวยๆเลยเนาะ <laughs> ขี่กระเดือนครับ โอ้ทางผีเป็นไงครับ ตอดยังคักเลยมัน ตึ๊ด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 เออ บ่อยู่ มื้อนี้บ่เห็นปลากดเนาะได้แต่ปลากดเอ้ยได้แต่ปลาอันนี้ครับผม ปลาหมอช้างเหยียบหรือว่าปลาตะกับ ถือบ่บ่นะเยอะแล้วครับนั่นแหละ ถืออยู่บ่ปลายัง เออปลาตะโกก ไอ้โกกไอ้โกก โอ้นะสุดยอดมากเลยตะโกกตกไงครับน่า เป็นไงบ้างครับนะได้ปลาอะไรครับ
มาจากกระสายน้ำเลย
เอ้ย ตะกับ หมอช้างเหยียบหรือว่าตะกับนะครับนะเอ้ยคนหมาน <laughs> ของเฮาก็ตอดเขียนเนาะ อ้าวคือมีซีรีแล้วเมื่อกี้ตอดเนี่ย แม่นของกูหรือของมึงสิป่ะ
เดือดโล
โอ้โอ้ถึงแล้ว
เดือดโล
มาเหมือนเดิม นะมาอีกตัวครับผม ปลาหมอตะกรับ หรือปลาหมอช้างเหยียบเนาะ มัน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  เออเออ โอ้กินเลย เอ๊ะจะรุดเลย
เออที่เดินที่ว่าวอเออที่โล
อุ้ย ถือว่าสิขาดนะ ตกไก่ๆนะยังไม่ตกไก่นะ
เออ
ตกไก่ก็ บ่แดกที่เก่า ตกไก่ดีกว่า
โซโคเลยอะ โซโคอะ โซโคน้อยเลย
อืม ตอดแล้วบ่เอา <laughs> คืออยากอยากติดแต่เอา ตอดแล้วบ่ <laughs> เอ้ย
对，当然你莫从西药的可以把路来什么？
ปลาจังเนาะ หาได้แหละ หมานครับผมโอ้ยหมอตะกรับอีกแล้ว โอ้ยตัวอ้วนเลยตัวนี้ตัวใหญ่เลย ครับผมมาอีกตัวละ หมอตะกรับหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบเลยเนาะซ้ำฟ้ามือเลยกับซ้ำฟ้ามือเลยเลย ใส่สวยเลย มันมันมัน ปลาอร่อยครับผม นี่ปลาเนี่ยครับเอาปลาเนี่ยเลย ถึงแล้วเนาะ ฮะ เนี่ย
你这他就头两天头。
เบิ่งผลงานเขาครับผม
ปีละ
เออ คน หมอตะกับ ใส่ใหญ่หลายตัวอยู่เลยครับ นี่ ใส่งามๆเลยเหมือนกับปลาฉลาดปลาตะโก
ปีละ
ปลาฉลาด ปลาตะเพียนขาว ปลาทู หมดนะ ติด <laughs> ติดกี่หยา กับบรรยากาศ แม่น้ำเพชรบุรีครับผมเพิ่นแหละ อุ้ยโดนแล้วครับ อ่า ตัวหน่อย เอ้ยมาอีกแล้ว แต่แต่หมอตะกับ ลืบปลาหมอช้างเหยียบ นี่ ปลาหมอช้างเหยียบนะ หมอตะกับนั่นแหละ อ่ามันมันครับไปต่อ ยังยังอะไรโอ้ แล้วก็ไกลๆเลย ไม่ปลาเลยครับ ขาดดีแท้จ้ะ น้ำเจียวนะ มันจอดเมื่อกี้มันถูกไหม บ่ถูกครับบ่ถูกฟัง บ่ถูก พอแล้วครับ อุ้ย อุ้ย ฮะ เอาโอ้ ฮ่า ว่าโดนแหละ
เนี่ย
ปลาฉลาดครับผมโอ้ เป็นแนวแน่เนาะแต่ปลาฉลาดนะ
อืม นี่
มันมันมัน เริ่มเลย เห็นบ่ขนาดกูดึงมากขนาดนี้มันยังบ่ หงายเลย โรยผงปาปริก้าก็ได้นะ
เออ
นี่ก็ไม่คมเมื่อวานอะ กี่โมงแล้ว
นั่น โอ้เห็นอยู่ ไปวะ เออ ไอ้โกกครับผมโกกหน่อยนะเอาเรื่อง
ตื่นมา
ฮะ
ตื่นมา
ห้าโมง สี่โมงไปเร็วโพด
กลับมาแล้วก็มืดวันเลย
ปลายังวะแลนปลา โอ้มาแล้ว
โอ้ปลานี่ว่ะโอ้เนาะ โอ้ขนาดตัวตัวปลาได้ปลาเล่ตัวแค่นี้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ด
แม่ มันมันครับ หมอตะกราบอีกตัว หลายตัวเลยนี่เนาะ
โอ้เดี๋ยวคนไทย
เอาละ จะต้องไก่ๆเนาะที่จะทำหมอตะกรับมัน มันมวยจะกดครับ อย่าไปฝั่งนี้นะ เดี๋ยวได้ทำอยู่
โอ้ยไกลเกิน
เออ ใครรู้ว่าจะได้ปลาใหญ่
เออ
ใกล้ๆปลาเล็ก มาดูปลาใหญ่อะตัวสามสิบโล ปลา ปลาโล โอ้ปลาตะเพียน มาแล้วครับผมนี่ เนาะ ปลาตะเพียนขาวครับ ใส่สวยๆเลย มันจะตะเพียนแหละครับผมนี่ ตะเพียนขาวเนาะ หมานมันหมาน วันนี้อาจจะถึงนะครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีที่เคารพทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีโปรดเลือกชัยยะไกรอังกินันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกชัยยะไกรอังกินันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีกลุ่มร่วมใจเพชรเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
วันนี้ของเราให้ดี ค่ามนุษย์ที่ได้เกิด มา อย่างที่ปรารถนานั้นคงจะไม่ไกล
เชื่อมั่นในผลงานเลือกชยปรายอังกินันเป็นนายกอบจเพชรบุรีเพื่อสารงานเดิมริเริ่มพัฒนางานใหม่ก้าวต่อไปเพื่อคนท้องถิ่นเพชรบุรีเลือกชยปรายอังกินันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมรับไผพ่อแม่พี่น้องพร้อมขับเคลื่อนให้จังหวัดเพชรบุรีได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้านอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสานต่อทุกโครงการอย่างสร้างสรรค์
โอ้โห นึกว่าบ่ถึกปลาเนาะจะถึกตอนไหนครับผมนี่
สร้างสิ่งใหม่เพื่อให้เพชรบุรีของเรา
นี่ มาแล้ว มันๆครับ
ไป
จะกินตอนไหนหมูปลาหมอตะกับเนาะนี่ ใส่ มีแต่ใส่สวยๆเลยแถวนี้หมอตะกับ หลายๆครับผม ใส่นี่ บางที่มีหอดใส่ทอฟ้ามือเด้ มันๆครับผม ถอดไม้เลย เอาขั้นนี้ก็ แม่นปลาบ่ นี่มาแล้ว ปลาตะโกกครับผมใส่สวยๆเลย ตัวนี้กระตอดกัน แม่นบ่ โอ้ตัวนี้บ่ถูก เออ ครับผมมันมันปลาตะโกกน้ำกัน บางที่ลงไปแป๊บเดียวก็ตอดเลยเนาะเหยื่อใส่เดือนนี่ ช่วง มื้อวานนี่ได้ปลากดขังไปครับผม เป็นลูกมันเนาะประมาณสี่หาตัวนี่แหละครับผม เมื่อวานนี่ฝนตกหนักเนาะ แล้วก็ได้ปลากระทิง หลายตัวครับผมปลากระทิงใหญ่นำ แม่น้ำนี่เนี่ยปลาหลายครับ นี่ปลาตะโกก โกกใหญ่นี่ก็เคยเห็นลุงแกปักเบ็ดได้เนาะ แล้วก็กดข้างนี่เขาปักเบ็ดได้อย่างหลายเลยครับผม กดข้างใส่โลนี่ก็มีครับโลสองโล มีคือกันตะโกกใหญ่ก็เห็นเขาปักเบ็ดได้เนาะเอาลูกปลาใส่ แต่ผมนี่ตกใส่เดือนครับ นี่ถูกขี้เหงื่อ อืมมันตอใหญ่จังวะโอ้ยปลาปลา แม่นบ่ โอ้ยแม่นบ่ โอ้ มันหลุดแล้วบ่ คือจะปลานี่ โอ้บ่แม่น หากินอยู่ บ่แม่นปลา ไอ้เนี่ย นี่ครับผม ปลาหมอตะกรับมาอีกแต้มแล้วเนาะ หมูจะกินตอนไหน กินลึกนะ ปลานี่หลายหลายครับใส่งามๆเลยผมว่า เอ้ยหนักนะ ใส่นี่นี่ก็พอดีปิ่งอยู่ได้ครับผม แต่ว่ามีใส่ใหญ่กว่านี้หลายเท่าก็มีครับใส่ซ้ำฟ้ามือเนาะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สีมืดๆแล้ว นี่ก็เป็นสภาพ ยามมื้อแลง ปลาก็ตอดเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวปลาเนาะ ดูผลงานนำกัน ได้หลายเติบอยู่ครับผม โอ้ย เบิ่งครับผมเนาะ ปลากดนี่กดเหลืองเนาะบ่แม่นกดขัง ดูครับผมปลาหมอตะกรับใส่ใหญ่ๆเลย บ่แม่นปลานิลเนาะ นี่ หมอตะกรับนี่ โคตรใหญ่เลยครับ เบิ่งอะฝ่ามือ ฝ่ามือยังปิดบ่หุ้มเนาะส่ำฝ่ามือนี่นี่ ใส่ ผลงานเนาะ คลิปนี้ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ